สวัสดีครับ พ่อแม่มือใหม่ทุกคน วันนี้ผมมีเคล็ดลับเด็ดๆ กล่อมลูกน้อยนอนหลับปุ๋ยสบายทั้งคืนมาฝาก เคยไหมครับ กล่อมเท่าไหร่ลูกก็ไม่ยอมหลับสักที ผมเข้าใจเลยครับ โอโอไม่ร้องนะครับคนดี เดี๋ยวพ่อฮัมเพลงให้ฟังนะ เคล็ดลับแรกเลยครับ สร้างบรรยากาศ หรี่ไฟให้สลัว เปิดเพลงกล่อมนอนเบาๆ หรือเล่านิทานเสียงนุ่มๆ ให้เขาฟังครับ ช่วยให้ลูกรู้สึกผ่อนคลายมากๆ เคล็ดลับที่ 2 จัดตารางเวลานอนให้เป็นเวลาครับ ร่างกายเขาจะปรับตัวได้เองตามธรรมชาติ พอถึงเวลานอนเขาก็จะง่วงเอง ที่รักๆ แล้วถ้าลูกตื่นกลางดึกทำไงดีอะ อ๋อ ถ้าลูกตื่นกลางดึก อย่าเพิ่งเปิดไฟหรือเล่นกับลูกนะครับ แค่โอ๋โอ๋แล้วก็กล่อมเขาเบาๆ เดี๋ยวเขาก็หลับต่อเองครับ สุดท้ายสร้างความผูกพันก่อนนอนครับ กอด หอม หรือลูบหัวเขาเบาๆ เป็นการบอกรักเขาก่อนนอนครับ จำไว้นะครับพ่อแม่ทุกคน สร้างบรรยากาศ จัดตารางเวลานอน และสร้างความผูกพันก่อนนอน รับรองลูกน้อยหลับสบายทั้งคืนแน่นอน ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ บ๊ายบาย